ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่อยู่ในรายการ Thehunt Hunter Caster Gaming นะครับผมอยู่กับผม Thehunt Hunter และเกมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือ Five Nights at Freddy's ภาค 4 นะครับนะ โอ้ยนะท่านผู้ชมก็วันนี้มีคนไปเกมนะฮะมีน้องๆเข้ามาเขาเรียกว่ายังไงนะ donate เข้ามานะครับผมโอ้โหต้องขอบคุณน้องๆนะฮะที่ไปเอ้ยไม่ใช่เปสิแหม <laughs> donate เข้ามานะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับถ้าไม่มีน้องๆก็คงไม่มีเกมนี้นะมาให้ผมเล่นกันนะ โอเค ก็ สำหรับFive Nights ภาค 4นะ สูตรเดิมครับเล่น2คืน ถ้าไม่ผ่านก็ <laughs> เป็นโปรเจกต์ <laughs> กูยังไม่พอมั้งไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วดูฟันมันดิโอ้โห คือแบบ ไม่โอ้ my god โอ้มาท่านผู้ชมมา เพื่อคนดูครับท่านผู้ชมเพื่อคนดูท่องไว้นะเพื่อคนดู ไม่ได้เพื่อตัวเองเลยเนี่ย <laughs> ตัวเองจะหัวใจวายตายเลยแม่มึง <laughs> โอ้ย new game 5 วันจนกว่าจะถึงปาร์ตี้ อุ๊ยตัวไรดิ พาเฟเอ springtrap นี่เหรอ คราวนี้เขาทำอะไรอีกแล้ว เขาล็อกนายไว้ในห้องอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องกลัวฉันจะอยู่ที่นี่กับนายไม่อยากอยู่กับมึงไอ้เปรตเอ้ย อะไรกันครับเนี่ยนี่อะไรเนี่ย พวกเขาคือเพื่อนของฉัน เพื่อนทำไมเพื่อนมึงหัวหลุดอย่างนั้นอ่ะ ไอ้ยี่ไม่ใช่เพื่อนหรอกเพื่อนเขาไม่ทำมึงร้องไห้อย่างงี้ไอ้เปรต ไอ้เด็กนี่ดิ แล้วทำไมมึงต้องมองแล้วทำไมมึงต้องมองตามด้วยฮะ ทำไม มองทำไมสัตว์หาเรื่องดูกูต้อยอะไรมาเหยียดแม่เลย เอ้ยเอ้า เสียงอะไรวะ ปล่อยกู ร้องไห้ กูก็จะร้องไห้เนี่ยกูเล่นเกมเนี้ย พรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ กูไม่อยากเป็นอีกวันหนึ่งอะ คืนแรก กด2ครั้งเพื่อวิ่งไปที่ประตู ไปดิครับ วิ่งไปไอ้เชี่ยทำไมวิ่งต้องเอาหน้าไถยีด้วยวะ คำเตือน ฟังอย่างระวังถ้าคุณได้ยินเสียงหัวใจ ปิดประ กดประตูค้างไว้เพื่อปิด ประตูค้างไว้เหรอโอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรให้ใช้ไฟฉาย ไม่มีกดไปที่นี่เพื่อกลับไปที่เดิม โอเคมี3จุด หรือเปล่ามีข้างหลังด้วย จ้าเอ๋ ไม่มี ไอ้ที่ข้างหลังมีหมีถ้าข้างหลังมานี่ไอ้ที่ขนลุกเลยนะ ไม่ได้ยิน จ้าเอ๋ ปิดประตูปิดประตู กลับไปที่เดิม หันเข้าไป ไม่มี โอเค กูจะ เดี๋ยวนะ ตรงกลางนี้มี เป็นตู้เสื้อผ้าจ๊ะเอ๋ไม่มีปิดประตูกลับไปที่เดิม โอเคกูเริ่มเก็ตแล้วตี 1แล้วท่านผู้ชมไวมาก ไม่มีโอเค โอเคกลับไปที่เดิม เฮ้ยต้องฟังดีๆเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ กูได้ยินเสียงเหมือนหายใจอ่ะ โอ้โหเนี่ย กูว่าใช่ ไปยัง เหี้ยกูไม่รู้กูไปแล้ว นั่นก็ไป ไอ้คิดไม่มีโอเค ไปเช็คทิ้ง ไม่ไดีนโอเคเปิดไฟเช็คปิดประตูกลับที่เดิม ไอ้เหี้ยโอ้โห ฝั่งนี้ ไม่ได้ยิน ไฟฉายโอเคไม่มี ก็ไปดูแล้วก็ไป ว่าจะไปเหี้ยกูยังไม่มาโอเค กูตื่น ไปหมดเลยเย็ดแบบ ไอ้เหี้ยเสียงหมา กูได้ยินเสียงหมา กลับไปที่เดิม ทำไมไอเด็กคนนี้กูอยากรู้กูอยากทราบทำไมมึงไม่ล็อกประตูวะ ฮะ กูอยากรู้มากเลยทำไมมึงไม่ล็อกประตู ได้ยินเสียงเหมือนวอ ไม่ช่างแม่ง กลับไปดู จ๊ะเอ๋ไม่มี โอเค ประตูฝั่งนี้ตี 3แล้วท่านผู้ชมน่าจะง่ายๆ ปิดประตูก่อน จ้าเอ๋ไม่มีโอเคโอ้ เฮ้ยเขาเรียกว่าให้เสพบรรยากาศก่อนใช่ไหมใช่ไหมให้ตายใจ แล้วมึงก็ค่อยจะหลอกกูใช่ไหมสกอตคอตัน เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงมันอยู่ข้างซ้ายเสียงมาทางซ้าย ไปเช็ค เปิดประตู ทำไมไม่มีเสียงหายใจ ทำไม โอ้คืนแรกก็เล่นกูเข้าแล้ว กูพักแป๊บ มา เฮ้ย มือไม้สั่นเลยตอนนี้ ที่มิติใหม่ นี่คืนแรกก็เอาแล้วใช่ไหม นี่ ว่ากูจะไปดูพี่เอกดูของพี่เอก บอกเลยว่าหอม เมื่อกี้นี่ กินปากไม่ใช่เรื่องตลกกินปากหอมๆอ่ะหออมหอมอ่ะ โอ้โหหอมกลิ่นเกมใหม่แต่สุดท้ายก็หอมกลิ่นตุ๊กตา ปิดประตูกลิ่นโอ้โหหอมไม้กลิ่นหอมมาก หอมไฟฉายไม่ใช่ จะหอมทุกอย่างเท่าที่หอมได้ตอนนี้ไม่ ปัญหาอะไรก็ไม่รู้ในทวิต ไม่แจ้ไหนวะ <laughs> กลับไปดูที่เดิม มีความไม่แจ้ไหน โอ้โหปิดรัวๆโอ้โหปิดรัวๆ กลับไปที่เดิม ทำไมต้องเอาหน้าไถพื้นไปด้วยวะนะ ฮะ ในประตูนี้ชอบมีปัญหาเนี่ย เปิดประตูไม่มีใช่ไหม ใจอะแต่เอ๋ ไม่มีไป ตีหนึ่งแล้วท่านผู้ชม โอเค ถ้าเนี่ยทำไมลูกไม่ล็อกประตูล่ะลูก หืม ถ้าลูกล็อกประตูเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยลูก เออ นี่ ถ้าลูกล็อกประตูซ้ายขวานะลูกนะ ขอไปเช็คประตูที่กูโดนใหม่ก่อน มันจะเป็นอะไรที่หอมหอมมากลูก ไม่มี โอเค ประตูซ้าย เอ้ย ประตูขวามั่ง โอเค ข้างหลัง โอเค ไปดูประตูซ้าย ก็ยังไม่มี มีรูปภาพเต็มไปหมดเลย มองไปทางไหนก็มีแต่รูปภาพกับสุดทางเดิน เดี๋ยวตรงนี้มั่ง ตี 3แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวกูก็โดนอีกเนี่ย ถ้ากูผ่านคืนนี้กูพอก่อน <laughs> กูรู้สึกว่ายังไม่ชิน ข้างหลัง
Surprise, motherfucker.
โอ้โห โอ้ my god ตีมู โอ้โห โอ้โห โคตรใช่ โคตรชัด แน่วแน่แน่นอนนะสักกลับไปที่เดิมก่อน หันกลับไปดู ฮันแน่ฮันแน่ หันกลับไปดิ โอเค เฮ้ยเฮ้ยทำไมทางนี้มี เสียงเหมือนหายใจ กูว่าใช่ กูว่าเสียงหายใจ หันกลับไป หันกลับไปเช็ค อ๋อฮะ โอ้โห ว้าวว้าวยับมันเจ็บแบบ ปิดโปรเจกต์ตอนนี้แล้วนะคลิปเดียวผ่านอะอย่างเงี้ยเอาปะดีไหม โอเคท่านผู้ชมก็ คลิปนี้กูมาหอมปากหอมคอเหมือนมาเปิดซิงก่อนนะ โอ้โหเปิดซิงได้ hardcore มาก โอ้โหกูโอ้ยถ้าเป็นพี่อาเธอร์นี่กูตอนนี้กูคอเย็นเจี๊ยบแล้วตอนเนี้ย โอ้โหคอกูจะแตก เกือบแตกพ่าย นะโอเคก็คลิปหน้านะเรามาลุ้นกันใหม่นะว่าจะผ่านหรือเปล่าสำหรับคืนแรกแม่งคลิปแรกยังไม่ผ่านคืนหนึ่งเลยอาทิตย์เอ้ยนะโอเคก็ถ้าชอบนะก็กดไลค์กด sub กดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากนักล่าผู้น่ารักคนนี้อีกนะครับนะโกโจเอ๊ นะก็ คลิปนี้นะก็ พักหายใจหายคอก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คลิปนะครับนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับผมขอบคุณที่กด Subscribe นะครับ